นี่คือแปะโรงสีงกกินโคยาสารเจ้าเมืองปทุมธานีปีหกสามงกกิมโคยคือแปะแปะลงสีนะฮะองนี้คือหลวงพ่อทบวัดวัดโบสถ์โพทอง รุ่นรุ่นทุน 9, เก้าปีหนึ่งแปดอายุห5เก้าสิบห้าปีวัดโบโพทองตำบบนายมอเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ปีหนึ่งแปดครับองค์นี้คือหลวงปู่คำคณิงจุลามานีรุ่นแรกแห่งวัด วัดท่าคูหาสวรรค์ปีสอ,องเจ็ดอำเภอโคเกียมจังหวัดอุบลราชธานีปีสองเจ็ดครับองค์น,นี้คือหลวงพ่อเงินพัดโดยเหอมจังหวัดนคปรปฐมปีสองพห้าร้อย องคนี้ก็คือหลวงปู่คำคันเงรุ่นแรกเป็นเหรียญน,นะครับปีสองเจ็ดวัดถ้ำหัวสวรรค์อำเภอคลองเกียมจังหวัดบุรีรัชธานีอง <c oughs> นี้คือพระครูวิราชครูเล็บแดงคือหลวงพ่อแดงวัดเขาบ้านอิดจังหวัดเพชรบุรีปีศูนย์สาม องนี้คือพักครูพักครูพกครูวิมลวิมลก็คือลกป,ปูลูกป,ปูลป,ปูสุขปัดปากคลอ,องมากาบเท่าปีสอง6ี่หงนี้คือผอพังเงิน วัดปาาคาจังหวัดพิจิตรเป็นพินิยมแต่ไม่ทราบรุ่นออคนี้คือหรือพ่อเดิมวัดหนองโพปีสองสี่แปดสองจังหวัดคนครสวรรค์ ตรงนี้คือเหรียญเหรียญเสือเพ่นของออของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจงังหวัดสมุทรสาครเป็นพระอาจารย์ของตีใหญ่จอมโจรขมังเวทปีสองสี่สองห้าปีหนึ่งตีนี้นี้สร้างเมื่อปีหนึ่งหนึ่งเจ็ดตรงนี้ก็คือหลวงวิคงวัดบางกระพร้อม อายุ77ปี2484เป็นเหรียญเหรียญขอบขอบเหรียญบาทองค์นี้คือพระกิง่งพระกิง่งภูเขานรโยปีสองหนึ่งวัดท่ากองเพลนจังหวัดอุดรธานี โนีค้คือเหรียญทองแดงหลวงพ่อลุ่งหรือพระครูลุ่งจังหวัดสุทรสาครตรงนีค้คือหลวงพ่อเกษเมเขมอโกสุสารใจรักจังหวัดลำปางปีถ8ึงแดเนื้อเนื้อทองแดงครับ ตรงนี้คือหลวงปู่ทิมฮะอริวัตรอิจิโกวัดลาหารไล่จังหวัดระยองอายุป95ปีเรียวนี้สร้างปี1นึ่นเอ่อรุ่นรุ่นรุ่น,น,น,นเจริญพรเจริญพรบอลหลวงปู่ทิมนะว่าลาหารว่าลาหารไล่จังหวัดระยอง องนี้คือหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงปากเกร็จังหวัดนนทบรุรีเป็นเหรียญเหรียญข้าลามตัดไม่ทราบปีประมาณ่านเกิดประมาณปี่า้เกิดช่วงช่วงละกาดปลายละกาลที่สามแต่เสียไปนานแล้วครับจะไม่ทราบปีองนี้คือเหรียญหลวพ่อคงไว้บางกระพร้อมอายุ77ปี สองสีี่เป็นเหลียมเหลียเหลียกระบอกกรบอกตัดขอบเรียบหลวงพ่อคงวัดบางกระพวีสองสี่แปดอายุเจ็ดสิบปีบนี้คือหลวงพ่ออีวัตสัตย์อีบจังหวัดชลบุรี พีสองสี่แปดสี่เอ้ยสองสี่เจ็ดสามองนี้คือหลวงอุทวดพัดช้างให้หลังพระอาจารย์ทิมพระครูวิสัยโสพลปีสอง 500, พห้าร้อยปีเลนทองแดงผิวไฟองนี้คือ เจ้าคุณอ,อ,อด้านหลังเป็นพญายนาคเจ็ดเสียนพญายนาคมุจรินหลังเป็นเจ้าคุณอประมาณปีสองห้าหนึ่งสี่องค์นี้คือหลวงพ่อทบ วัดบทโพโทองหรทองแดงลมดำปี18ตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเหรียญรุ่นถุดเก้าครับจุดเก้าถวายในหลวงรลชการที่9ก้าองนี้คือเหรียญขนาจารสามองค์แห่งวัด วัดเอด้านหนวัดหนังกรุงเทพครับซึ่งว่าะหลวงพุทธยอมเจ้าวัดองค์แรกของวัดหนังกรุงเทพนะวัดหนังกรุงเทพซึ่งเป็นพระอาจารย์ของรัชกาลที่ห้าเคยถวายพระคาถาปราบมาพยศซึ่งโลงท่านไปฝรั่งเศส ดทดลองดีโดยกษัตริย์ฝรั่งเศสให้ควบมาพยศแต่ท่านก็ควบอยู่เอาอยู่ในประวัติมีอยู่เหรียญขา,า,ารย์สารสามงคงของวัดพระวัดหนังมางกุเทียนกรุงเทพครับตรงนี้ก็คือเหรียญเหรียญทองแดงทองแด,งล,ดงลมดำลมดำ หลวงปูศรีชัยนธนาตุศนนิริวัดถ้ำพญาวัดถ้ำพญานาควัดวัดถ้ำเข้า,าเขาเขาเขานาคจังหวัดจังหวัดนครสวรรค์หลังเป็นลุงพญานาคองน,นี้เป็นเพื่อนสาธมิกับ หลวงพูทสุกวัดปลาคอมากามเท่าส่วนองค์นี้คือองค์นี้คือครูบาสีวิชัยที่เคียงใหม่หปีหนึ่งเจ็ดรุ่นพิเศษปีหนึ่งเจ็ดคูบาสีวิชัยคือเรียนหายากนะ โอนี่คือหลวงูุเธอียกวัฒพานสูงปากเกตเป็นเหรียญข้าล้ลามตัดไม่ชาปีสร้างแต่ว่าถ้าเกิดไปรชัชกาลที่สามเคยทุดงไฟขมรด้วยไปก่อน